บัดน,นี้วันที่17เดือนที่1ปี68เป็นวันที่15คือวันที่ข้าพเจ้านายยุทธบุตรมุโลโรธขอถวายเสียสวดสายายพระสูตรพระปริษ์และมนต์ต่างๆขอเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารีย์บูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติรับได้มีสมาธิจดจ่อนในอขัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิญ บทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุอัตตราคันฉันตุเทวตาสัตถมังมุริราชันสัสุนันตุสักขโมขทางสักเคกามีจรุปเปคีริสิคาราตาเจตจาริเขวิมาเนธีเประเถจาาคาเมตารุวนะคาเนเฮหาวาโุมิเขตเตภูม,มาจะเยนตุเทวาชาลธารวิสเมยอยากขัคทัปนาคาติทตตาสัมติเกยังมุริวาราวาจันนัสโวุเนสุนันตุธรรมะโสุการโรยามปัฏฐนตาธรรมะโสุการโรยามปัฏฐนตาธรรมะสุนา,นโนา,ารโรยามปัฏฐน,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 นตา บทที่2บทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสากาเรเดนะพุทธงังอภิปูชิยามะอิมินาสากาเรเดนะธรรมังอภิปูชิยามะอิมินาสการเดนะสังฆังอภิปูชิยามะบทที่3บทกราบพระรัตนตรัยอาระหังสัมมาสัมพุทโธระกอบพุทธงังพ,พระกันตังยุวะเทนิสวะขาโตภะวะตาธรรมโมธรรมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนผะกะวะโตสาวะสังโฆสังฆังนมัมมามิบทที่4บทสวดนมการสิทธิคาถา นโมตัสสะภะคะวะโตวรฏหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตวรฏหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหัะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่หบทสวดไตรสรณะคมะคัมะนาปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิทำมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตัติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตัติยัมปิทำมังสรณังคัจฉามิตัติยัมปสสัััังงงฆรณคจฉามิ บทที่6บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญทมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่เบทสวดมหาสมัยสูตร เอวมเมสุตังเอกังสมัยยังพระาวาสเกสุวิหารติกปริรวัตุสมิมาวันในมหาตาพิภูสังเขนะสัตทิญจมาติภิภูสเตหิสเปเฮวารันเตหิตาสัยจารุกธาตุวิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนาเยภิภูสังคันจะอาละโขจะตุนนางสุทาวาสกายกานางเทวานาเอตาทโหสียังโขพระเขาวาสเกสุวิหารติกปริรวัตุสมิมาวันในมหาตาพิภูสังเขนะสัตทิญจมาติภิภูสเตหิสเปเฮวารันเตหิตาสัยจารุกธาตุวิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภวัันตสระค ยานุนักเมยามปิเยนะพระคขวาเตยนุปสัากรรมยามะอุปสัษากมิตาวะพระคขวาโตสันติเกปัจเจกขาถาปาเสยามาเตอัตโคตาเทวตาเสยถาปีนามะพระวาปุริโสสมัติทิตังวาภาหังภาษาเลยยะภาษาทิตังวาภาหังสามิเฉยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวีสุอันตรหิตาพระคขวาโตปูระโตปาตุนหังสุ อตโขตาเทวตาพะขาวันตังอภิวาเทตตวะเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังพิตาโขอเอกาเทวตาพะขวาวโตสันติกิมังคาถังอภาสิมาสมยโยบาลวัสสมิเทวากายาสมาคตาอาคตัมะอิมังธรรมมัสมยังทักขิตาเยวะอปาราอปราชิตะสังคันเต อัตโขอปราเทวตาพะคะวะโตสันติกีมังคาถังอภาสิตัตถะพิฆวสะรรมสมาทาหังสุจิตตังอัตมโนอุชุกมกังสุสารถีวเนตานิขเเหตตาวิทียานนรขันติปันธิตาติอัตโขอปาราเทวตาพะควะโตสันติกีมังคาถังอภาสิเตตวิขีรังเชตตาวบรีขังอินทขีรังโอหัตจามะเมชาเตจารติสุทาววิมราจักภูมิตาสุทันตาสุสูนาคาติ อตาตโคอาประดาเทวตาพระคขาวัโตสันติกีมังคาถังอาพาสีเยเกติพุทธังสรนังตถาเสนาเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอาตโขพระคขวัด อัตโขปะคะวะพิขุอมันเตสีเยปุเยและพิขเวทัสสุโรกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติิตถาคตังทัศนายะพิขุสังคันใจเยปิเตพิขเวอะเฮสุกตีตมัทฐานังอัหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมติมะวันตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเฮสุเสยยะถาปิมัยหังเอตตา ราหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตมัททานังอรหันโตสัมมาสัพพุทธเตสัมปีพระกัมมันังเอตาปรมายวเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยถาปิมหังเอตาราหิจิกอาจิศสามิพิขเวเทวกายานังนามามิตรีนติยิสามีพิขเวเทวกายานังนามามิเทศิสามีพิขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาทสาทุกังมานสุสิกโรธะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิขปะขวัตโตปจัตสุสงปะขวาเอตาท้าโวจะ สีโลกมนุกัสสามิยัตภูมมาทัสสิตาเยสิตาคิริขัภารังไปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัสล,ลีนาโรมหังสาภิมุสัมพุนโนโอทาตามะนะสาสุทธาวิปัสสนนัมนาวิราภิโยปัสเตยตาวะเนกปิรวัตเวตาโตาอามันตยิสัทธาสาวะเกศสา,สาเนรเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขะว เตจะอัตบบะมังกรุสุตตะบะพุทธะศาส,าสานาเตสัมปะตุราหุยานังอมนุสส์ศาส,าสานาหังอเปเกทัตมัตถักคาาาุงสหัสสังอัตสัตตวิสตังเอกสหัสสานังอมนุสสัต มนุษสานมัตถสูงอภเปเกนันธมัตถังขุนิสาสัพพาปุตตาอหุตันจะสัพพังอภิญญาเยาวกิตตวานะจักภูมารตโตอมัตยิสัทธาสาวกเกศาเสนรตเตเทวกายพิกันตาเตวิชานาตพิขโวเยโวหังกิตติยิสามิคิราหิอนุปุพภโสสัตตสหัสสาวยขาภูมมากาปิรวัตถวาอิททิมันโตชุติมันโตวันวันโตยิสัสิโนโมธมานาพิกามุงพิขุนาสมิติงวันาง ชาติสหัสสาเหมาวัตยาขานานัตตวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโมทธมานาธิกกมมุภีคูนั้นสมิติงว่นังสาตาคิราติสหัสสายยขานานัตตวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสินโมทธมานาธิกกมมุภีคูนั้นสมิติงว่นางอิเจเตโส ราสาสายักษานันนัต <Aub> ต <urn> ่วันนี้เรอิกทีมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัศสิโนโมทมานาภิกรมุภิขุนาสมิติวนณเวสานิตาปัจจสตัสยักษานันนัตต่วันนี้เรอิกทีมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัศสิโนโมทมานาภิกรมุภิขุนาสมิติวณังคุมพิโรดาชะหะอิโกเวปุตรัสสันิเวสนาพิโยนางสัตถาสังยักษานั้ปุปปะยิรุปาสติกุมพิโรดาชะให้อิโกโสปาขาสมิติวณัง ปุริมันจะติสังราชาทัตราัตโทภาสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายส,าสัสสิโสงุตตาปิตาสะพวอินทมานามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันลวันโตยาส,าสัสสิโนมณทมานา,าภิกขามุงภิกขุนาสมิติงวนาทักขินามจะติสังราชาวิรุณโหตัปัสษาสติคุณฟามตาม ุนพันธทานังอธทิปติมหาราชายสัสองุตตาปิตาสภาวอิทมานามห์พระาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานามพิกามุิภูนัสมิติงว่นางปัจฉิมันเจดิสังราชาวิรุปะโขภาษาสตินาคานังอธิตปฏิมหาราชายสัสองุตตาปิตาตัสภวอิทมานามหรอิทิมันโตชุติมันโตวันวนโตยสัสสิโนโมทมานาพิกามุิภูนัสมิติงว่นาอุตตรันติสังราชาวเวโรตัสภาษาสติยาคานางอาิตย์ปฏิมหาราชตยสันสองพุทธาปิตาสภาวะิน ปัจช hm ิม ou ีและวิรูปโคกุเวนุตระทิสงตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาธันทัตตมานาถังสุวัตเนกาปิรวัฒเวเตสามายาวิโนทาศาคูวันจวันิวัตจะนิกาสัทธามายาคูเรนถุเวเทนถุวิภูจะวิภูโตสาหจันทโนกามเสโถจะกินนุขันทุนิขันทุจปนาโทโอปมัญโยจัดเทวสูโตจะมาตริจินตะเสโนจะขันทัพโหนโรราชาชโนสะโโพอาคูปัญจสศิโขเจวะติมพารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนขันทัพพา สหราชูพีโมธมานาพิกามมปิคูนาสมิติงวนาถาคูนานาภาษานาคาเวสาราสหทันชกากรรมพระลักตรลาอาคูปายาคาสหายาเตจิยามุนามทัตละทาเจอาคูนาคายาสัสิโนเอราวันโนมานาโคโสคาคาสมิติงวนางเยนาคราเชสหสสหาัมติพัทธิชาปักขีวิสุทธจักขูเวหายาสาเตวะนัมัตฉัปตาจิตตาสุปนิติเตนะเตสนามังอะยันตานาขราชา นามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทธโธสันหายิวาจะฮิปาวะหยันตานาคาสุปันนสาสัมมาลังสุสาระนมะกังสูพุทธังชิตาวชิตะรหัตเถนะส,สัมมุทังอสุราสิตาพาตาาะโรวัสวัตเศต,ตอิทิมันโตยสัตสีนงการักันชามาหาพิสมาอสุราธานะเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจัปะหาราโทนะมุจีสหสตัตตันจะพระริปุตานังสัพเพเวโร จะนามกาสันในหิตวาพระริงเศนาภามุพันธมุปาฆะบุญสามาโยธานิพันธะเตภิกขูนางสมิติิงวนางอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยตถานมุงวรุณาวารุณาเทวาโสมโมจยศสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาภูเทวายัสสิโนทเสเตสังทากายะสัพเทนัตตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันละวันโตยัสสิโนโมทมานาภิกามงกิฟุนะสมิติิงวนาเวทูจะเทวาสาร th สสีาาาาารจะอาสมานจัตุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาโคภุรักิตาสุริยะสัต สุริยสูรมณิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานักขัตตานิปุรักิตวะอาโคมันทวะราหากาวสุนังวาโสโอเสโศสัศโกปาขับปุรินทัโธทะเสเตสทากายาสเีนานัตตวันิโนุที่มันโตชุติมันโตวันณวันโตยสศสิโนโมทมานาภิกาโมที่คูนางสามิตริงวนาถาภูสาภูเทวาชาลามขัดขีสิขาได้วาอริทกาจะโรชาจะอุมาปุพภนิพาสิโนวรุณาสหธรรมมาจัจจุตตาจะอเนชกา สุเรย่ารุจิราอาคูอาคูาาวาสวะเนสินโนทเสเตสะากายาสัเปนานัตตะวันโตทิมันโตทิมันโตวันละวันโตยสันสิโนโมทมานาพิกามุ ปิขูนางสมิติงวะนางสมานามหาสมานามานุสามนุสุตตมาคินาปะทูสิกาอาคูอาคูปะทมปะโนปะทูสิกาอาถาคูหรโยเทวายเยจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารขาอาคูเทวายสัตสิโนเสเตสทากายัสเพนานตวันนีโลกอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนบนธมานาติกามุปิขูนางสมิติงวะนังสุการุมหารุณาคูเวคณะสาสหะโอคาตัคหาปาโมงาขาคูเทวาวิจักขณะสถามัตตาหาระคขาชา มิศกาจยสัสสีโนธันายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติสเสเตสทากายาสเพนะนะต่วันนี้หนอยทิมันโตชุติมันโตวันนัวันโตยศาสสีโนโมทมานาอภิการมูภิกขุนางสมิติงว่านั่เข้มยาตุสิตายามากัตทากาจยสัสสีโนกันพิตรการามาเสตถาโชตินามาจะอาสวานิมารติโนอาคูอาถาคูปรนิมิตาเทเสเตสทากายาสเพนะนะต่วันนี้หนอยทิมันโตชุติมันโตวันนัวันโตยศาสสีโนโมทมานาอภิการรมูภิกขุนางสมิติงว่านาง สเทเทัสเตสัตเถตเท,เท,เท,เทวนิกายาสัพเทนะนะตรานิโน,นอามันวะเยนะค่ะคันชุงเยจันเยสัตทิสาสหาปะปวุทธ,ธาชาติมขีรังโอทัินนัมะนาสวางังทักเคโมขัตตรังนาคจันทังวะอสิตาติดตามสุพัมมาปรมัตโตจักปุตตาอิทิมตโตสาหะา กันนางกุมารโรติโสจะโสปาค่ะสมิติงวันางสหัสพัมมโรกานางมหาพัมมาพิติตติอุปปัณโนชุติมันโตพิสมากาโยยสัสิโสเศฐอิสราอาคูปเจกวะสาวติโนเตสันจะมัตฉัตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามีปัสสกันหัสสะมันที่ยังเอตถะ เอถาพันหาถพันธะทธาเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปริวาเรถามาวุกมุจจิถโกจีนางอิติตถามหาเสโนกันหาเสนะอเปสยิปานินาตระมาหัดจัสรัางกัตวานาเพระวายะถาปาวุสโกเมโคทนายัาโตสวิจุโกทธาโสปัจุทาวันติ สังกูฏโถอัสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายวกิตวาจักภูมาตโตุอามันตยิสัทธาสาวกเเกสเนระเตมารเสนาะภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะัตปะมะครุสุตวาพุทธสัตพุทธัสสะสนาวีตราเเคหิปากามงเนสังโรมปีอินชยุสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเกเตเเนสุตาเตบทที่8บทสวดธรรมจักกะป่าวัตสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมปญญาพระขวาพาลานัสิงวิหารติสิปตะเนมิขทายตตาสโคพระขวารปจงเคอภิขุอัมันเตสิทธเวเมนพิขเวยันตาปปิชเตนะนสิกวิตัพภโยจายังกาเมสุขามัสุขันลิขานิยโคโยน้องขโมุปุตุชนิกวรานิยนัสันิโตโยจายังติเกมลานโยขโยขุนวานโยนัสันิโตอิตเดพิขเวงโกวันเตนุปะมัติมาปะติปุระหัตตาคตินำสัมพุทธเจักขุการนิยานักการณีอุปสมายปิญาสัมพุทธเจนิพานายาสัมวัตติการมาจัมมา กโพัมมวจะสมมากรรมพสสมมาชีวสมมาว่าจะสมมาสติสมมาสมาทิอยังพุทธิกมัมาปฏิปทจาตันสมุจัุคคนียานการนิยสายายสัมยนดพานาสร้งวัติทงพุทธนับิเบตุขังไดสัจใจใพิทุข้เทราลิทุข้มรณพิทุขาสปเเททุขโทมนัสุปายาสรปิทุขอามเยสมะโยนโครบมเกียะโยโตอยงมางรับะทุกขงังกิเลรปัจจุบันฐานฐานขั้น เสียที่ตามตัาเพราะตนาเพราะตนาอิจังูมิิขเวทุกขนโทเสัจจยตัสยตายสสตขิโรจโสัโมุเตรายุอิตังภมิิขเวทุกขนโตขมนิปริตาลสัจจะอยมีวรีขังิโกมโคเสยที่ทัมมาติสติสัมมาสงฆปสัมมุจจาสมารโดสัมมาชิวสัมมาวยมสัมมาสติสัมมาสมาธิ

pada <Tipps> udah

สมิงจะบบรวยาตานมสมิงผันมเนจะโกครับอาาสมตะกุลันยาสวิรัชวิธรรมราธรรมจาคูนุถาทิยกินจิสมุยธรรมางสพันตอนนี้เรามิปวัติเดชพระวตาธรรมจักเกลมาทิวาสาุสาวิสุเอตัมพะวตาภาลสิสิปฏะเนบิขทยยุตระมธรรมจักกรรปวัติธรรมด้วยต่ยงสมเนี่วมควมเวตาทวีนวะมารีนว่าพัมบุนาวเกนจิวโรกัสมิเต Pamanang teewa nang satang towa jatuh mahal asikah teewa satang nusa jatuh mahal asikah nang satang towa taurisan teewa satang nusa wisung taurisan nang teewa nang satang towa yamanang teewa satang nusa wisung yamanang nang satang towa tusi tahi wasak nusa wisung tuwi taniang teewa nang satang towa ning mana teewa satang nusa wisung ning mana nang satang towa para nimbita wasawati teewa satang nusa wisung para nimbita wasawati nang satang towa pamakaika teewa satang nusa wisung e tambah kota parasing isi-isi petani emi kota yenu tenon tambah jatang pawa tita hampirat yang semenino wapamene no อโ n นาว o เกนะสิวาโรกสะเมนเตอิติหัตายนะกันะเตนะมุเตนะยาวะะโระสัตอภุคัคันติอยันทะสสะหัสสีโะาุสังปิสัมปะกปิสัมปะวิอปะมาโนจราโนภาโสโปะุโหสีติกมวะนเทวะนุภาวะะโคภะอุานะอุานสอัญญสิวะันโยอัญญสิวะันโยติตยะสมตคันอัญญนันโยตะเววะนามังอโหสีเต บทที่9พุทธานุสติปิติปิโสกะว่าทางสมมาสัมพุทโธวิชัยแล้วก็สัมปันโนสุขโตโลกัวิทูนุตตะโรปุริยธรรมะสาที่ศรัทธาที่วันุสานาพุทโธปะขาวติบทที่10ธรรมานุสติสว่าขาโตปะขาวตาธรรมโสดสิติโกกาลิโกเอปัสสิโกปนัญโกลปจตังเวทิตัปโภวินยุหิตบทที่11สังขานุสติ สุปฏิปันโนเพระเขาว่าตัวสาวกสังโฆสุปฏิปันโนเพระเขาว่าตัวสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโนเพระเขาว่าตัวสาวกสังโฆสามีทิปฏิปันโนเพระเขาว่าตัวสาวกสังโฆญาญะติสังจตานิปุริสัยยุคานิอัตภปุริสภูการเอสสรรพกว่าตัวสาวกสังโฆอายุใโยปาอุนนโยทักขินใโยอัจฉริยกานในโยอนุตรังพุญาเศตารุกสาเตชบทที่สิบสองสักกัตวา สักกตวะพุทธรัตนโอสถทั้งอุตมังวรังหิตังเทวนุสานังพุทธเตชีนัสโศินานัสสังตุปัฏฐาสัพเพทุกขาวุปุปสะเมนตุเตสักกตวะธรรมรัตนโอสถทั้งอุตมังวรังปริราหุปสะเมนังธรรมเตชีนัสโศินานัสสังตุปัฏฐาสัพเพปยาบุปตะเมนตุเตสักกตวะสังขรัตนโอสถทั้งอุตมังวรังอาหุนยามบาหุนยาสังคเตชีนัสโศินานัสสังตุปัฏฐาสัพเพโตข้าวุปตะเมนตุเตบทที่สิสามคาถาชินนบัญชร Siasana ketat pun tasya hitawamanang sawahan aja dusatca sahangasang ye biusunur hasbatan hangkarato yo putatsumi senai kasame perhitela mehang mentegede um desa sise peti dedo mehang putoleng um desa pulutoleng um desa koperito mehang um desa kuna karo tahi eme rutosa diputol kita kineko nanjo pe de bakasengung oh lano cawan piket kita kineso ne mehang asungun sino si sampat noso de um koko umarakaspo tahi rome hesi si koso mehang umre neni campurita se puna koro punon krima rutio kuali nati umre hera sapa kah etasiti mahasiswa si tahun tujuh nol rasanya angkasila teh china untuk menghasilkan ketentuan pura tu asih tak ini metode suka jasa kampar tu asih wamen kuda mereka kata morotai tanjakan nanti sudah kah kasihan anak si saya sangat bahagia sangat sih nanana orang sangat yuta setapak karena langkah tahu dari sih sangat tabai dan jantipatwa kasih saya ini yang yang tuhan sih saya sama semua meski jenazah saya berbaca di jenazah baca nama jamil dan kami sedih setiap hari untuk masa pentinglah polisi <tiny> asap baik jauh metode foto foto langsung si anak orang ชีตุัตโวธรรมนุภาพนสิตาสรางปุสสงคานุภาพนสิตตาต่ระยยศธรรมนุภาพอปาริตุรามีสิทปับเชเยบทที่สิบสี่บทสวดพระองมหาคา

พวกเดยมังครานีชาวกิวฮันยมติสัจจกวาดะเกตุยวกับว่าแต่เรปิตารณาการทีันนี้ผู้ต่างปัญญาพิปารณาดโตอนนีามารถมุ่งส่ตันเตสาโุเตยยมังครานีนันโทั่วปันผะุ้ชีายวชาญผู้ทำมีทิ้งผู้ต่ในเทสซาผู้ะเขนนันธรรมะปัญญาโตอิทุ้แต่ในสุวิธินาชิตวามุนิส่งตันเตสาโูเแต่ังชยมังครานีทุกขาติที่ผู้เชี่ยวชาญสุธาธาตุตั้งความมังวิสุทธิสุติมิติประกาศพิธานะยานาคเทนาตวิสุทธินาชิตวานม

ภาวตุสัพพังมังกรังรักขันุสัพเทวตาสัพพวุธานุภาเวนาสนาสุติปุณโตเทปุตุสัพพังมังกรังรักขันุสัพเทวตานุสาวะสัมมาลุภาวินาสนาสุติปุณโตเทปุตุสัพพังมังกรังรักขันุสัพเทวตานุสาวะสังคานุภาวินาสนาสุติเาวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิทานคาถา Ya, tempe tasa nanti me haraba sini tupai karepoti, kareta hitai, tata matane napa wantubushi taso tika rongte, tempe haraba ntere tei lazama chana baka cepi kausa rameka tana peti upasaka kama, tei sani kama ciki sara sapaka putas, puti tapa wantubu tei sana pusaye sampawa, sang sene sata robo bapatikani, ya nikata mawa napa tei chate, sampai petu kasa kenyang tatu dilangsam, tatang tambo tamata naze buka rasa tu sama kuwa, taya cihita, ya cakambia raka tu sampai peti tambo cari, noputi sapa buda ya matame ria bobe tei, pesan na hontu, sape bibani, noputa sase, samatan, oboe sento karete, จนิมมาตาบิตาราตระชังนิจังระคันตุกตะไควันธรรมีนราชาโนมาชังระคันตุสัพพะธาบทที่16เทวตาอุญญาโญชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุขาพยาปัตตาเจนทุขัปัตตาเจนิทุขาพยาปัตตาเจนิพยาโสกปัตตาเจนิโสขหุ่ตุสัพเปยิบานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปัตังปุญญาสัมปัตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพเปสัมปติสิทธิยาทานนำตันตุสัตทาอสีรังระคันตุสัพปตาภาวุณามิตะตาหตุหันชันตุเทวตาคา โหดทสิบเจ็ดส so ูม ja, so ังคลาคาถาโหตุส so ัพพังสุมังคลังรักันตุสัพปเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสตาโหดโสดีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพปเทวตาสัพปธรรมานุภาเวนัสโสดีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักันตุสัพปเทวตาสัพปสังขานุภาเวนัสตาโสดีโหนตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรับปตตาปเจกานณจะยังพระรองธรรมตานันจะเตยเนะรักขังพันธานิสัพพะโสสัพเพพุทธาปรับปตตาปเจกานณจะยังพระรองธรรมตานันจึ อรหันตาน,านตันเจตยเชนะรักขังปัญธามิสัพพโสสัพเพพุทธ,ธาปรปรตาปเจกานันเจยังพระงอรหันตานันจะเตชนะรักขังปัญธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรตตาปจกานันจะยังพระรังประานันจะเตชนาักขังปัญทามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรตตาปจกานันจะยังพระรงานันจะเตชนาักขังปัญามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรตตาปจกานันจะยังพระรงปานันจะเตชนารักขังปัญามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรตตาปจจกานันจะยังพระรงปานันจะเตชนาักขังปัญธามีสัพพโสสัพเพพุทธาปรตตาปจกานันจะยังพระรงปานันจะเตชนารักขังปัญธามีสัพพโสเพุทธารตาปจกานันจะยังพระงาันจะเชนักขัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอันนี้ส่งให้การบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสวดสัทญายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าแลรอบครัวขอ,ขอให้คนทุกจักทุกภยัยทั้งปัวขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัวเจริญงเรทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในคาสวดสัรยายมนและธรรมมาเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีเหรียญอดเศรษฐีเหรีลนว่าครูแปดตลอดจนถึงวัตถุมงคลทั้งควรทั้งสามสิ่งสร้างขึ้นหรือ,อเปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระประณิช์จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ